สวัสดีครับผมอาจารย์พระราชีชัดทุกเรื่องวันนี้จะมาสื่อทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัสจะเป็นการเปิดไพ่ทำนายไพ่3สำรับ9เรื่องราว9ตำแหน่ง คำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายโดยรวมนะไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของผู้หนึ่งผู้ใดขอให้ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมอย่าลืมเลือกรับฟังทั้งลัคนาแล้วก็ราศีด้วยเพื่อค้นหาจังหวะชีวิตหรือแนวโน้มสิ่งต่างๆที่จำเป็นจะต้องตัดสินใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆอาจารย์ก็อยากจะบอกตรงๆว่าการตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวนะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆแล้วก็ที่สำคัญนะอาจารย์เป็นคนตรงๆนะเป็นการทำนายดวงตามหลักพื้นฐานของครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนบอกกล่าวกันมาอาจารย์ไม่ใช่สายฮิวใจใครเพราะฉะนั้นคำทำนายของอาจารย์นะก็จะมีทั้งแง่ที่ดีแล้วก็แง่ที่ต้องพึงระวังด้วยตามวิบากบุญวิบากกรรม จะไม่สามารถทำนายดวงชะตาหรือสื่อดวงชะตาเป็นในลักษณะของการที่ว่าดวงดีนะดีตลอดเลยดีทั้งปีลักษณะแบบนี้อาจารย์จะทำให้ไม่ได้ก็ขอให้พวกเราทุกคนเข้าใจตรงกันนะในเรื่องของจริตของอาจารย์ปะโอเคอาจารย์พูดจบแล้วเรื่องของคำนำเดี๋ยวอาจารย์จะลงรายละเอียดให้เลยขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อุตส่าห์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยความสุภาพที่เป็นกำลังใจกับอาจารย์กันทุกคนเลยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีพฤษภทุกท่านวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตากันนะคำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาเรามารับดูรับฟังกันนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อจังหวะชีวิตแนวโน้มสิ่งต่างๆมาบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ทรัพย์สินเงินทองกันก่อนในระยะนี้นะทรัพย์สินเงินทองของชาวลัคนาราศีพฤษภนะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินนะที่ ยัง มีการหมุนเวียนเงินที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเงินนะอาจจะเป็นการโยกย้ายถ่ายเทการลงทุนนะหรืออาจจะหมดเปลืองไปกับการ support นะในเรื่องของตัวเองนะหรือคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรักบริวารนะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆในระยะนี้มีเกณฑ์รายจ่ายที่ค่อนข้างจุกจิกนะ แต่ในเรื่องของรายได้หรือความมั่นคงนะก็ยังมีโอกาสนะที่เจ้าชะตาเนี่ยจะได้ทรัพย์สินเงินทองมาอยู่เรื่อยๆนะใครที่คาดหวังรอคอยสิ่งที่มันค้างคาอยู่หรือโชคลาภต่างๆในระยะนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสลุ้นมีแนวโน้มที่ดีนะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแต่มันก็เป็นในลักษณะที่ว่าได้มาแล้วต้องจ่ายออกไปนะอาจจะมีการได้มานะแล้วก็มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปอยู่แบบเนี้ยนะในช่วงระยะนี้จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนใครที่ทำในแง่ของธุรกรรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อการกู้การยืมการจำนองต่างๆในระยะนี้มีโอกาสนะที่จะได้เงินได้ทรัพย์สินต่างๆกลับมา หรือใครที่มีปัญหานะที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองในระยะนี้นะก็จะมีดวงชะตาที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือดลจิตดลใจนะสร้างเหตุสร้างผลให้เจ้าชะตาเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้พบจุดเปลี่ยนจุดพลิกชีวิตนะอย่างน้อยก็อาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะทำให้ปัญหามันคลี่คลายนะอาจจะทำให้เราเดินไปได้ต่อนะหรือว่ามีอะไรที่เป็นโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มีโอกาสที่เจ้าชะตานะจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมรดกหรือการได้รับการเมตตาการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงมีแง่มุมที่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ๆหรือใช้เงินใช้ทองก้อนใหญ่ไปกับ เรื่องของการกุศลต่างๆหรืออาจจะเป็นแง่มุมที่ว่าอาจจะมีงานมงคลที่บ้านอาจจะทำบุญบ้านอะไรลักษณะเหล่านี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นด้วยนะจะเป็นแนวโน้มในเรื่องของการที่เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสจะใช้เงินใช้ทองไปที่มันเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเป็นหลัก เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีนะก็มีโอกาสได้มาแล้วก็มีโอกาสหมดไปทีนี้เราก็ต้องมาวางแผนหรือว่ามีสติยั้งคิดสักนิดนึงนะว่า ในเมื่อเรารู้ว่ามันจะหมดเราควรจะให้มันหมดไปในลักษณะไหนนะไม่ว่าจะเป็นหมดไปกับ คนรักคนใกล้ชิดนะพ่อแม่พี่น้องนะที่เราเหมือนกับว่าฝากไว้ลงทุนไว้นะหรืออาจจะเป็นการซื้อทรัพย์สินต่างๆไว้หรืออาจจะเป็นการทำบุญกับพระพุทธศาสนาก็ได้สิ่งเหล่านี้นะอาจจะมีผลตอบรับตอบกลับมาในอนาคตนะในช่วงชีวิตของเราที่มันมี จุดบอดหรือช่วงที่เราขาดตกบกพร่องนะตรงนี้ก็อาจจะกลับมาช่วยเหลือค้ำคูณดวงชะตาได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสตินะคิดวางแผนบริหารจัดการให้ดีๆนะว่าเราจะหมดไปในลักษณะไหนหมดไปในรูปแบบใด เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะจะเป็นหัวข้อเรื่องของบ้านช่องที่อยู่ที่อาศัยในระยะนี้นะเจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์นะที่จะต้องไปดิวไปติดต่อไปประสานงานในเรื่องของการพูดการเจรจานะที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยหรือสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้ จะมีเรื่องให้เจ้าชะตาเนี่ยต้องคิดต้องตัดสินใจต้องวางแผนต้องใช้ความระมัดระวังนะในเรื่องของการบริหารจัดการ ให้ระมัดระวังนะอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งกับคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะที่อยู่ภายใต้ ที่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับทรัพย์สินเงินทองของเรา ให้เรามาระวังในเรื่องของความขัดแย้งความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือผลประโยชน์ต่างๆที่ยังไม่ค่อยลงตัว บางคนบางท่านอาจจะมีแง่มุมมีจังหวะนะที่จะมีการสร้างมีการซ่อมแซมรีโนเวทต่อเติมสิ่งต่างๆในระยะนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหาการติดต่อการประสานต่างๆอาจจะถูกเอาเปรียบหรือว่ามีแง่มุมที่ว่ามันเกิดในลักษณะของการกระทบกระทั่งกันนะมีความไม่เหมาะสมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะภาพโดยรวมนะในแง่มุมของบ้านช่องที่อยู่ที่อาศัยในระยะนี้นะมันอาจจะมีแง่มุมที่มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ในระยะนี้เจ้าชะตาก็อาจจะหลีกเลี่ยงนะในเรื่องของดวงชะตาที่จะต้องไปประสบพบเจอปัญหาที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นโดยการที่ว่าอาจจะออกไปอยู่ข้างนอกบ้างอาจจะเดินทางไกลบ้างอาจจะไปปฏิบัติธรรมบ้างหรืออาจจะมีการโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆต่างๆก็เป็นจังหวะที่ดีที่สามารถทำได้บางคนอาจจะแบบหลีกเลี่ยงในเรื่องของปัญหาก็อาจจะมีการยกสมบัติยก สิ่งของข้าวของมีค่าต่างๆให้กับคนรักคนใกล้ชิดไปนะก็จะมีแง่มุมแบบนี้ด้วยนะในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆส่วนการจะซื้อจะขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะในเรื่องของคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดหรือบุคคลภายนอกก็แล้วแต่นะมีโอกาสนะที่เราจะเพียงพล้ำนะที่เราจะ ถูกหลอกถูกโกงนะหรือว่าถูกเบียดเบียนในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือตามที่เราคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นแง่มุมที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการคิดการตัดสินใจแล้วก็ปัญหาที่มันมีความเกี่ยวข้องนะอาจจะเป็นแง่มุมของคดีความนะก็มีโอกาสเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเนาะที่อาจจะมีปัญหามีเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้น นะที่เกี่ยวข้องกับภายในบ้านเราหรือว่าทรัพย์สินต่างๆในระยะนี้ เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของ ในลักษณะของปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในระยะนี้นะเจ้าชะตาส่วนใหญ่มีโอกาสที่จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยล้าท้อนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะมีปัญหารู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าเหมือนกับจะต้องแบกรับหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกินหน้าที่หรือเกินพละกำลังที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะที่มันยิบย่อยหรืออาจจะเป็นแง่มุมของบุคคลรอบตัวนะรวมไปถึงตัวเองนะที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยต่างๆรวมไปถึงการบริหารทรัพย์สินเงินทองในระยะนี้ด้วยเนาะก็จะเป็นแง่มุมที่อาจจะเกิดปัญหาเรื่องจุกจิกกวนใจนะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าอันเนี้ยนะเป็นจังหวะไม่ค่อยจะทำให้เราสดชื่นหรือว่าโปร่งใสเบาสบายสักเท่าไหร่เพราะว่าปัญหามัน อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ซะทีเดียวแต่มันก็เหมือนกับยังแก้ไม่ได้แก้ไม่จบยังดูยืดเยื้อนะมันดูอึมครึมทำให้เรา เป็นช่วงอารมณ์ที่รู้สึกเหมือน สภาวะของการแบกรับหรือการต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะทำให้เรารู้สึกเหน็ดเหนื่อยเพราะฉะนั้นแง่มุมตรงนี้เนาะก็ขอให้พวกเราเนี่ยประคับประคองอารมณ์หรือว่าจิตใจให้ดีๆนะเดี๋ยวมันก็จะมีโอกาสช่วงดีๆที่จะสามารถผ่านพ้นไปได้ ขอให้เรามาเน้นในเรื่องของสุขภาพของตัวเองให้เป็นหลักกันแล้วกันเนาะเพราะว่าภาพโดยรวมอาจารย์มองว่าในระยะนี้นะมันเหมือนกับเจ้าชะตาเนี่ยเหน็ดเหนื่อยนะหรือว่าทำอะไรที่มันเกินจาก ความสามารถหรือศักยภาพ ที่ร่างกายจะสามารถทำได้นะมันบ่งบอกเป็นลักษณะของการแบกรับหรือว่าหน้าที่ที่มันยิ่งใหญ่หรือมากมายนะมันทำให้เราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า หรือมีการต้องแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกล่ำไปในลักษณะแบบนี้นะก็ฝากพวกเราระมัดระวังไปด้วยแล้วกันในเรื่องของการบริหารจิตใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของการปล่อยวางต่างๆเพื่อให้มันสอดรับสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะอย่าให้มันมามีอิทธิพลหรือว่าถาโถมชีวิตหรืออารมณ์เรามากเกินไปในระยะนี้ เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของลาภยศชื่อเสียงในระยะนี้นะเจ้าชะตาจะโดดเด่นในเรื่องของความมั่นคงนะอาจจะยังไม่ได้เป็นช่วงจังหวะที่เราจะเจริญเติบโตหรือว่ามีความก้าวหน้าอย่างเด่นชัดแต่มันก็จะอยู่ในสภาวะที่ว่าเราอยู่จุดๆนี้มันโอเคนะมันตอบรับตอบโจทย์ได้ดี หรือว่าภาพโดยรวมมันเหมือนกับว่าเริ่มมีอะไรที่ค่อนข้างลงตัวนะค่อนข้างจะสามารถที่จะให้เราแบบคอนเน็กต่อไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเจ้าชะตาก็จะต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการใช้ชีวิตการวางตัวสิ่งต่างๆไว้ด้วยเพราะว่ามันจะมีแง่มุมนะที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะหรือว่าคนที่เขามีอำนาจมีอิทธิพลเนี่ยเฝ้ามองเราอยู่นะเขาก็กำลังจะตัดสินเราอยู่แหละว่าถ้าเราทำดีเขาก็พร้อมที่จะ เกื้อหนุนนะแต่ถ้าเราทำไม่ดีทำพลาดเขาก็พร้อมจะตัดสินหรือลงโทษเราด้วยนะก็จะเป็นแง่มุมที่เราจะต้องระมัดระวัง แต่ถ้ามามองกันในเรื่องของภาพโดยรวมนะก็อาจจะมีโอกาสนะที่เจ้าชะตาจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้นะหรือว่ามีปัญหาที่มันอยากจะ แก้ไขหรือ เป็นช่วงจังหวะที่เราอยากจะเติบโตอยากจะก้าวหน้าในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยก็จะต้องรู้จักการพูดรู้จักการเจรจาหรือการเข้าถึงบุคคลที่เหมาะสม เจ้าชะตาจึงจะมีโอกาสเนาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ เพราะว่าในระยะนี้นะอิทธิพลนะดวงดาวหรือว่าหน้าไพ่ที่สื่อขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกไปในลักษณะที่ว่าคำพูดคำจานะหรือจิตวิทยาของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างมีผลกับบุคคลรอบตัวนะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดต่างๆในระยะนี้ถ้าเรารู้จักคิดรู้จักพูดรู้จักวางแผนก่อนที่จะพูดมีโอกาสนะที่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือสามารถจะแก้ปัญหาผ่านไปได้โดยง่าย อะไรที่ดีอยู่แล้วก็จะมีโอกาสที่จะดีมากขึ้นกว่าเดิม ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเนาะที่เจ้าชะตาเนี่ย มีดวงดาวหรือมีหน้าไพ่ที่ส่งผลดีในเรื่องของการพูดการเจรจาบางคนนี่ก่อนหน้านี้อาจจะแบบเงียบเป็นแบบเป่าสากอะไรลักษณะแบบนี้เลยก็ได้นะเพราะว่าพูดอะไรไปก็เหมือนกับพูดไปแล้วมันก็ มีผลย้อนกลับมาหาตัวเองนะเฟี้ยงงูไม่พ้นคอบ้างหรือว่าพูดไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะแต่จังหวะเนี้ยนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถ้าเราไปพูดเราไปเจรจานะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะหรือถ้าเป็นคดีฟาร์มนะก็มีโอกาสที่จะสู้คดีแล้วชนะเพราะคำพูดคำจาของเราเนี่ยจะมีแนวโน้มที่เราจะต้องใช้ความรู้ความสามารถหรือจิตวิทยาพอสมควรนะเป็นไพ่ที่สื่อมาในลักษณะของการที่เจ้าชะตาสามารถที่จะชนะคู่แข่งได้ชนะศัตรูได้หรือสามารถโน้มน้าวจิตใจของบุคคล ทั่วไปได้เป็นอย่างดี อาจารย์จะขอพูดแทรกสักนิดนึงนะครับ จะขอพูดถึงในเรื่องของกองบุญการบูรณะวัดร้างตอนนี้ยังขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์เป็นจำนวนมาก อยากจะขอบอกบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านนะที่จะได้มีโอกาสร่วมสร้างเป็นมหาบุญมหากุศลติดตัวไปนะเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มากๆหาทำได้ยากยิ่ง เพราะว่าวัดนี้นะกรมศิลป์เข้ามาดูแลเข้ามาตรวจสอบแล้วมีอายุการสร้างมากกว่า 300-400 ปีซึ่งตอนนี้สภาพเนี่ย ผุพังหักพังนะไม่มีสภาพเค้าโครงเดิมอยู่เลยเราจึงจำเป็นต้องใช้ในเรื่องของทุนทรัพย์ปัจจัยจำนวนมากที่จะเข้าไปบูรณะต่อเติมซ่อมแซม ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับก็สามารถร่วมบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาอย่างไรเสียก็ถือว่าเป็นชาติหนึ่งที่เราได้เกิดมาได้ร่วมทำในสิ่งที่ส่งเสริมศาสนา ที่อาจารย์ได้พูดไปว่าการทำบุญตรงนี้เป็นมหาบุญมหากุศลอาจารย์ไม่ได้พูดผิดนะเพราะวัดนี้เป็นวัดที่ขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์จริงๆที่จะเข้าไปรีโนเวทที่จะเข้าไปต่อเติมที่จะเข้าไปซ่อมแซมซึ่งแตกต่างจากวัดอื่นๆทั่วไปที่เราได้ไปประสบพบเจอซึ่งเขาก็อาจจะมีความพร้อมนะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บอยู่แล้วก็เป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้พูดเพื่อให้เป็นประเด็นดราม่านะแค่อยากจะบอกกับพวกเราว่า สถานที่แห่งนี้ยังขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์จริงๆการที่พวกเราได้มีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนเข้ามาส่งเสริม ก็ล้วนที่จะเป็นเรื่องราวดีๆเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่จะเป็นกำลังบุญติดตัวเราไปทั้งในชาตินี้ชาติหน้านะปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราได้ประสบพบเจออยู่นะก็จะมีโอกาสคลี่คลายนะเป็นในเรื่องของบุญกุศล ที่จะนำพาเรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราอาจารย์ก็ขอฝากกองบุญนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะลงไว้ให้นะใน คอมเมนต์นะที่อาจารย์จะปักหมุดไว้ให้ เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของอาชีพการงานในระยะนี้นะเจ้าชะตามีเกณฑ์โดดเด่นนะที่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานหรือเปลี่ยนแปลงอาชีพการทำงานบางคนก็อาจจะเปลี่ยนไปแบบฉีกแหวกแนวไปเลยก็ได้บางคนก็มีโอกาสได้ทำอะไรเพิ่มเติมหรือมีการขยับขยายความรู้ความสามารถของตัวเองที่มีความเกี่ยวข้องกับอาชีพการงาน มีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาเนี่ยจะได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะหรือได้ทำงานที่เรา มันสอดคล้องกับความรู้ความสามารถของเราอย่างลงตัวนะหรือถ้าไม่ได้มีความรู้ตรงนี้โดยเฉพาะเจาะจงนะก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะได้รับการเกื้อกูลจากบุคคลรอบข้างส่งเสริมให้เราได้ไปหาความรู้เพิ่มมีประสบการณ์ที่ดีเพิ่มมีอะไรมาพัฒนาตัวเองเกี่ยวข้องกับการงานเป็นหลัก นะก็เป็นแง่มุมของการที่เจ้าชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพหรือทำอะไรก็แต่ที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถต่างๆล้วนมีจังหวะที่ดีในการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในระยะนี้ในจังหวะนี้นะมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จมีความสุขมีความสบายกายความสบายใจมากขึ้นรวมไปถึงอาจจะมีโอกาสจังหวะดีๆในเรื่องของผลประโยชน์หรือทรัพย์สินเงินทองด้วย โดยเฉพาะนะพวกเราที่นั่งทำงานกันเป็นหลักเนาะเพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างชัดว่า เรื่องของการงานในระยะนี้ของชาวพฤษภที่ค่อนข้างโดดเด่นนะก็จะเป็นกลุ่มงานกลุ่มอาชีพที่นั่งทำงานนะหรือว่ามีโต๊ะทำงานมีเก้าอี้ทำงานประจำตัวประจำตำแหน่งจะค่อนข้างมีอิทธิพลส่งผลชัดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการพัฒนาสิ่งต่างๆไปในทิศทางที่ดี บางคนนะอาจารย์มองว่าอาจจะดีจนเป็นอันตรายก็ได้อาจจะเป็นลักษณะของจังหวะที่แบบไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นจนคนใกล้ชิดนะอิจฉาริษยานะหรือว่าจ้องที่จะทำลายล้างเราเบียดเบียนเราเลื่อยขาเก้าอี้เรานะลักษณะแบบนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่มีการปรับเปลี่ยน หรือมีแง่มุมที่ดีๆเกิดขึ้นกับตัวเรามีข่าวดีเกิดขึ้นกับตัวเราจนคนรอบตัวหรืออริรอบข้าง เขาอาจจะรู้สึกเขม่นนะในสิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราได้เจอนะแง่มุมตรงนี้อาจารย์ก็ฝากพวกเราระมัดระวังไว้ด้วยแล้วกันในเรื่องของการวางตัวนะสิ่งดีๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีเก็บไว้หรือที่เกิดขึ้นมาเนาะเราก็สงวนท่าทีสงวนความรู้สึกไว้สักนิดหนึ่งนะอย่าไปเผลอ คุยนะอย่าไปเผลอเกทับเขาอย่าไปอะไรเงี้ยนะมันจะยิ่งสร้าง คนที่เขาเป็น อริกับเรานะเขาก็จะยิ่งแบบเขม่นเรามากขึ้นนะมีแนวโน้มแบบนี้นะที่เราจะต้องระมัดระวังตัว เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องสุขภาพนะที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภหน้าไพ่สื่อขึ้นมาโดยรวมเนาะ จะบ่งบอกไปในลักษณะของการใช้ชีวิตประจำวันนะบางคนอาจจะมีพฤติกรรมนะในเรื่องของการเดินการยืนการนั่งต่างๆหรือพฤติกรรมการทำงานนะในระยะนี้มีโอกาสจะเจ็บป่วยนะจากสาเหตุการทำงานหน้าที่ประจำของตัวเองเป็นหลักหรือพฤติกรรมเดิมๆหรือถ้าใครทำงานที่มีความสุ่มเสี่ยงนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆก็แล้วกันที่มีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการกลุ่มที่ว่ามีความเสี่ยงหรือจะเป็นบุคคลทั่วไปที่ทำงานเกี่ยวข้องกับของมีคมหรือที่มีโอกาสที่จะเสี่ยง ในแง่มุมของอุบัติเหตุต่างๆจากการทำงานในระยะนี้นะชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระมัดระวัง ส่วนใครที่เจ็บป่วยนะมีโรคประจำตัวมาก่อนหน้านี้ในระยะนี้เนาะก็ควรจะต้องปรึกษาหมอบ้างนะว่ายาอะไรบ้างที่มันควรจะงดบ้างเว้นบ้างนะก็ต้องปรึกษาหมอด้วยเพราะว่า หน้าไพ่เนี่ยสื่อขึ้นมานะจะมีความหมายเหมือนกับว่าให้เราระมัดระวังเนาะในเรื่องของเอฟเฟกต์หรือโรคแทรกซ้อนบางทีเนี่ยเหมือนกับว่าเราไปกินยาตัวเนี้ยนะแต่ว่ามันไปมีผลกระทบนะที่จะให้เราเนี่ยเกิดโรคนี้ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะเป็นแง่มุมประมาณนี้คือเป็นผลกระทบอ่ะคืออันนั้นว่าจะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ก็จะเป็นอันนี้เพิ่มเติมเป็นผลอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ข้างเคียงนะจะมีแนวโน้มแบบนี้เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบเอ้ยกินเข้าไปบริโภคเข้าไปมากเกินไปนะมันส่งผลดีหรือไม่ดีเราต้องไปปรึกษาคุณหมอด้วยนะอาจจะต้อง drop บ้างเบาลงไปบ้างหรือเว้นระยะบ้างนะไม่ต้องไปต่อเนื่อง หรือบางคนที่แบบอาจจะแบบเจ็บป่วยตัวเองประจำอยู่แล้วนะแล้วก็ทานยาประจำอย่างต่อเนื่องถ้าเป็นไปได้เนาะก็ลองปรึกษาหมอหรือลองหาวิธีที่จะแบบลดปริมาณลงไปบ้างก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะจะได้ไม่มีเอฟเฟกต์หรือว่ามีโรคข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นมาอีก เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของ เรื่องรักๆใคร่ๆคนรักคู่ครองในระยะนี้นะแง่มุมของไพ่ที่สื่อมาในจังหวะนี้ในระยะนี้บ่งบอกไปในลักษณะที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นทั้งในเรื่องของความรักที่ดูราบรื่นขึ้นหรือบางคนก็อาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันนะมีผลประโยชน์ร่วมกันหุ้นส่วนกัน นะแล้วก็มีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนขึ้น หรือบางคนเนาะอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรร่วมกันในระยะนี้ก็จะมีโอกาสเนาะในเรื่องของการที่จะได้ตกลงกันในเรื่องของผลประโยชน์นะหรืออาจจะเป็นการที่เหมือนกับว่าแบ่งผลประโยชน์กันอะไรกันนะมีแนวโน้มแบบนี้ด้วยเป็นภาพโดยรวมที่เจ้าชะตาเนี่ยเหมือนจะได้เปรียบเหมือนจะได้มา แต่ก็มีเหตุให้ต้องเสียบางสิ่งบางอย่างไปก่อนเช่นกันนะอาจจะไม่ได้ได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะอาจจะมีการสูญเสียมีการตัดมีการแบ่งทอนอะไรออกไปมีแนวโน้มแบบนั้น ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเนาะที่ว่ามีเกณฑ์จะได้จากด้านใดด้านหนึ่งก็จริงอยู่นะแต่มันอาจจะมีเสียไปบ้างแค่นั้นเอง แต่การสูญเสียตรงนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นเพียงแค่เล็กน้อยนะไม่ได้มีผลกระทบต่อความมั่นคงหรือหน้าที่การงานหรือสิ่งที่เจ้าชะตากำลังบริหารจัดการอยู่ เพราะฉะนั้นภาพโดยรวมเนาะต่อให้เป็นแง่มุมที่ดีนะจะได้ทำอะไรร่วมกันนะก็อาจจะต้องมีเหตุที่ต้องลงทุนด้วยกันหรือ ลงทุนไม่เท่ากันอะไรลักษณะแบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นหรือบางคนนะที่มีปัญหากระหง่องกระแหง่งกันนะในก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสนะที่จะได้จบมีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่มีโอกาสที่จะได้ตัดแบ่งส่วนแบ่งหรือผลประโยชน์ต่างๆในระยะนี้ด้วย หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เจ้าชะตาเนี่ยเริ่มคิดเริ่มบริหารเริ่มจัดการสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อหาความลงตัวให้มันเกิดขึ้นในอนาคต เพราะว่าที่สื่อขึ้นมาเนาะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์หรือทรัพย์สินเงินทองที่โดดเด่นมากๆในระยะนี้ บางคนนี่อาจจะมีจังหวะด้วยนะที่จะได้โชคได้ลาภจากคนรักคู่ครอง ก็ถือว่าหน้าไพ่โดยรวมเนาะไม่ได้บ่งบอกไปในทิศทางที่แย่สักเท่าไหร่อาจารย์มองว่าเป็นด้านดีสัก 80% 90% เลยก็ว่าได้นะในจุดนี้ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังด้านดีนะอาจารย์จะขอพูดถึงในแง่มุมที่เราจะต้องระมัดระวังเพื่อเป็นสติกันก่อน ในระยะนี้นะแง่มุมที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังก็คืออาจจะมีปัญหาเนาะในเรื่องของการเผชิญหน้าในการต่อสู้ในการฝ่าฟันหรือแบกรับสิ่งต่างๆมีความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้น หรือรู้สึกท้อแท้หมดฟืนหมดไฟในใจตัวเองนะมันเป็นเหมือนสภาวะที่แบบกับว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรืออาจจะเป็นปัญหาที่แบบยืดเยื้อเนิ่นนานกาเลแล้วมันก็ยังหาจุดเปลี่ยนหรือจุดจบไม่ได้ บางคนนี่อาจจะเป็นสภาวะที่แบบจิตใจเศร้าหมองหรือมีผลกระทบนะไปถึงขนาดที่ว่าซึมเศร้าก็เป็นไปได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมที่ต้องระมัดระวังเนาะก็จะประมาณนี้ก็ขอพวกเรา safe zone นะหรือว่า safety ในเรื่องของความคิดอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆมีโอกาสที่เราจะไปประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อหาทางออกให้กับจิตใจก็สมควรเป็นอย่างยิ่งในระยะนี้หรืออาจจะเป็นแง่มุมที่เจ้าชะตานะสามารถปล่อยวางด้วยตัวเองนะมีความคิดที่ถูกต้องนะมีการบริหารจัดการอย่างเหมาะสมในเรื่องของอารมณ์นะอาจารย์ก็มองว่าเจ้าชะตาส่วนใหญ่สามารถผ่านจุดนี้ไปได้อย่างแน่นอน ส่วนด้านที่ดีนะในระยะนี้เหมือนเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาจากความรู้ความสามารถหรือคำพูดคำจาของตนเป็นหลักนะรวมไปถึงอาจจะมีโอกาสได้โชคลาภหรือได้ทรัพย์สินเงินทองมาจากช่องทางใดช่องทางหนึ่ง อาจจะมีข่าวดีเนาะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะที่ได้รับการช่วยเหลือการชักจูงชักนำจากคนที่เขามีความรู้ความสามารถมากกว่าเราหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะเขาจะสามารถช่วยเหลือเราได้หรือชี้ช่องทางชี้โอกาสให้กับเราสามารถแก้ไขปัญหาได้สามารถที่จะไปต่อได้นะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในด้านของทรัพย์สินเงินทอง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแง่มุมที่ดีพอสมควรเลยเนาะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านอย่าลืมคอมเมนต์หรือน้อมรับพลังงานดีๆสิ่งเหล่านี้ไว้ด้วยกันแล้วกันนะส่วนท่านใดนะที่ได้มีโอกาสร่วมบุญกับอาจารย์นะที่จะมาร่วมสร้างร่วมบูรณะวัดร้างกับอาจารย์ อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้นะขอขอบคุณพวกเราทุกคนมากขอให้อานิสงส์ผลบุญเหล่านี้เป็นเครื่องชักจูงชักนำให้พวกเรามีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญกันทุกคนเลยนะขอบคุณทุกคนมากครับอนุโมทนาสาธุสวัสดีครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการจะติดต่ออาจารย์ ดูดวงเป็นการส่วนตัว ด้วยวิชาโหราศาสตร์ขั้นสูง อาจารย์จะเทียบเคียงหลายๆตำราให้นะก็จะเป็นโอกาสในเรื่องของความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างสูงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตำราลัคนาพระรามเดินดง เลข7หลัก9ฐานกราฟชีวิต หรือจะเป็นการถามตอบต่างๆ เพิ่มเติมผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัส เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้รู้จังหวะชีวิตได้วางแผนอนาคต ใครที่มีปัญหาที่จะต้องคิดต้องวางแผนต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนความรักการลงทุน ปัญหาข้อพิพาทคดีความต่างๆนะก็สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ ซึ่งการดูดวงตรงนี้นะก็จะถือว่าเป็นการร่วมบุญนะในเรื่องของการที่จะมาร่วมสร้างร่วมบูรณะวัดร้างด้วยเช่นกัน แต่การดูดวงกับอาจารย์นะจะต้องมีการนัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อย1วัน เพราะว่าลูกดวงของอาจารย์เนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ อยู่ต่างประเทศนะเป็นคนไทยในต่างแดนนะจะเป็นการติดต่อมาซะส่วนใหญ่ ซึ่งเวลาอาจารย์จะไปเลื่อนนัดเขาเนี่ยจะค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเวลาเขาเนี่ยจะไม่ค่อยตรงกับเวลาของคนไทย ก็ขอให้พวกเราเข้าใจตรงกันด้วยนะ ถ้าจะเอาแบบคิวด่วนจริงๆ เรื่องด่วนจริงๆ อาจารย์ต้องบอกได้เลยว่าอาจารย์จะขอปฏิเสธไปก่อน เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้รับคิวมากมาย เต็มที่ก็ประมาณ 5-7 คน เพราะว่าอาจารย์ก็มีอาชีพหลักเนาะมีอาชีพที่ เลี้ยงดูตัวเองนะ จะเป็น ในเรื่องของการทำฟาร์ม ในเรื่องของ การปลูกผักการทำสวน แล้วก็ที่สำคัญนะ การทำนายดวงในสไตล์ของอาจารย์ อาจารย์เป็นคนที่ไม่เอาใจใครนะ เราก็จะไม่บิดเบือนตำราด้วย คนที่จะเข้ามาติดต่ออาจารย์นะจะต้องเป็นคนที่พร้อมรับนะ ในเรื่องของด้านดีๆนะก็พร้อมรับ เรื่องที่จะต้องพึงระมัดระวังนะสิ่งต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังนะ จะต้องพร้อมที่จะรับฟังทั้งสองด้าน จะเอาแต่ด้านดีด้านเดียว อาจารย์จะไม่สามารถทำให้ อาจารย์จะไม่เคยทำนายดวงชะตาแบบเป็นการที่บิดเบือนตำรา ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ ก็ขอให้พวกเราเข้าใจตรงกันไว้ด้วย ส่วนในเรื่องของกองบุญนะที่อาจารย์ได้พูดไปที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ ก็จะถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลเนาะสำหรับท่านใดนะที่ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมสร้าง เพราะว่าเป็นแง่มุมของบุญกุศลที่หาทำได้ยากนะเพราะวัดนี้เป็นวัดที่ ต้องซ่อมแซมต้องบูรณะต้องปรับปรุงจริงๆนะเป็นวัดร้างที่มีสภาพเสื่อมโทรมขาดการดูแลขาดการเอาใจใส่มาเป็นร้อยปี จนปัจจุบันนี้นะก็จะมีแง่มุมของชาวบ้านหรือว่าพื้นที่คนในชุมชนเนี่ยเข้ามาบุกรุกพื้นที่ของวัดนะจนเราเนี่ยจะต้องทำการที่แบบเข้าไปพูดคุยเข้าไปเจรจาเข้าไปไกล่เกลี่ย ไม่อย่างนั้นพื้นที่ของสงฆ์ตรงนี้ก็จะถูกชุมชนเนี่ยกลืนกินเข้าไป จึงจำเป็นอย่างมากนะที่เราจะต้องมาร่วมทุนร่วมกันสร้างเพื่อจะทำสิ่งต่างๆ ให้มันเป็นแบบ ชัดเจนมากขึ้นนะว่ากำแพงวัดอยู่ตรงนี้อะไรลักษณะแบบนี้สิ่งปลูกสร้างนะมีการทำขึ้นมาใหม่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่มองข้าม เพื่อให้ทุกคนให้ความสำคัญกับสถานที่แห่งนี้มากขึ้น อาจารย์ก็คาดหวังนะว่ากัลยาณมิตรของพวกเราทุกคนนะทุกท่านจะมีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมสร้างกันจะมากจะน้อยนะจะ เป็นหลักบาทหลักสิบ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนใดๆก็แล้วแต่นะก็ขอให้เป็นในเรื่องของ การทำบุญที่มีจิตใจที่มีความสุขมีความเบิกบานก็แล้วกันเพราะว่าเงินอย่างเดียวนะไม่ใช่ จุดเปลี่ยนของดวงชะตานะเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจด้วยถ้าเรามีจิตใจที่มีความสุขไม่มีความเศร้าหมองไม่มีความขุ่นมัวนะอานิสงส์ผลบุญใดๆก็แล้วแต่ที่เราทำไปก็ล้วนที่จะส่งผลมีอานิสงส์ที่มากมายมหาศาล นะจะแตกต่างจากคนที่เขาทำบุญกันเป็นล้านเป็น10 ล้านแต่ทำด้วยจิตใจที่เศร้าหมองมีความวิตกกังวลมีความหวาดกลัวสิ่งต่างๆอยู่ มีความคาดหวังหวังผลหวังการตอบแทนหวังการแลกเปลี่ยนนะจะเป็นแง่มุมแบบนี้ก็จะได้อานิสงส์เนี่ยไม่มากมายเท่ากับคนที่มีน้อยทำน้อยแต่ทำด้วยจิตใจที่เบิกบานไม่เบียดเบียนตัวเองทำด้วยการที่เรามีจิตใจที่เห็นประโยชน์ต่อส่วนรวมก็อย่าลืมนะรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะ ใส่ไว้ในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะจะปักหมุดไว้ให้ อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญนะขอบคุณพวกเราทุกคนเลยนะที่มีโอกาสได้ร่วมกันสร้างร่วมกันบูรณะร่วมกันส่งเสริมพระพุทธศาสนาขอให้อานิสงส์ผลบุญเหล่านี้นะได้เป็นเหตุเป็นภาวะปัจจัยนะเป็นนิสัยตามส่งให้พวกเราทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญมีจุดเปลี่ยนจุดพลิกชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีความสุขทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้ากันทุกคนเลยนะขอบคุณทุกคนมากขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับขอบคุณครับ